โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NKC กับผมมิสเตอร์ชาลีอีกเช่นเคยนะครับโอเคทุกคนครับมาครับวันนี้ก็เป็น ไอ ดี ใหม่ของผมเองนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็ค แอตเลติโกมาดริดกันดีกว่าครับทุกคนนี่ แอตเลติโกมาดริดกันนะครับทุกคน ซึ่งเจ้าของ ไอ ดี เก่าเขาก็ได้เปิด ไอแพ็คของเชลซีไปแล้วนะครับทุกคน เอาเปิดบอลดำไปก่อนอินเซนเย่ ผมก็จะเอาแต่แค่จูเอาฟิลิกนะครับทุกคน คือถ้าได้จูเอาฟิลิกแล้วเราก็จะเลิกเลยนะครับทุกคนนี่จูเอาฟิลิกนะครับ โอเคไปครั้งแรกไม่พูดพร่ำทำเพลง เบอร์เจ็ดมาจูเอาฟิลิกจบจบไป ขอจูเอาฟิลิกครับทุกคน จูเอาฟิลิกเบอร์เจ็ด โอเคทุกคน จบคลิป <laughs> โอเคจบคลิปแบบรวดเร็วครับทุกคน โอ้โหนี่ทุกคนได้จูเอาฟิลิกแล้วนะครับโอ้โหคือแบบเสียแค่หนึ่งร้อยทองครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนะครับทุกคนซึ่งนักเตะก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็มีตัวที่พอจะเล่นได้พอสมควรนะครับทุกคน มาอัพจูเอาฟิลิกกันนะทุกคนเดี๋ยว โอ้โหเปิดครั้งแรกคือได้เลยทุกคน คุ้มจริงๆครับจูเอาฟิลิกครับเก่งนะครับตัวเนี้ย ไปไปอัพไปเลยครับจูเอาฟิลิกครับ จูเอาฟิลิกครับโอเคถือว่าคุ้มอยู่ครับทุกคนแค่เปิดแค่หนึ่งร้อยทองครับได้จูเอาฟิลิกเลย โอ้ตอนนี้ก็มีข่าวว่าเนย์มาร์ร่างใหม่ก็จะมาครับซึ่ง ไอ ดี นี้ซึ่ง ไอ ดี ไอ ดี นี้นะครับทุกคนมีเนย์มาร์ตัวเก้าสิบเก้าแล้วนะครับ ซึ่งตัวเก้าสิบเก้าโหดแล้วนะครับผมว่านี่เป็นเนย์มาร์ไอคอนด้วยครับไอคอนร่างของบาร์เซโลนานะครับ โอ้โห iconic บาร์ซ่านี่คือมาแบบจัดเต็มมากครับทุกคน ทั้งเนย์มาร์ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีหลุยส์ซัวเรสร่างของ บาร์ซ่ามาแน่ทุกคนทุกคนเชื่อผมเปล่า เชื่อผมดิเกมมันต้องเอามาขายแน่ แต่ผมก็ยังเน้น feature เหมือนเดิมครับ นี่ไปจัดไปเต็มแล้วครับจอฟิลิกเต็มหรือเปล่า โอ้โหบ้าเอ้ย ก็ใครเปิดแพ็คไหนกันบ้างครับทุกคน เดี๋ยวก็วันจันทร์นี้ก็แพ็คมาอีกเยอะแน่ทุกคน โอเคครับทุกคนก็เต็มแล้วนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็เปิดได้จอฟิลิกแค่หนึ่งร้อยทองนะครับก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับฝากติดตามช่อง NKC ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ